สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้พี่เอวาจะพามาทำปาท่องโก๋อีกหนึ่งเมนูค่ะ ก็คือปาท่องโก๋ดอกอัญชันสไตล์ฮ่องกงนะคะ ซึ่งส่วนผสมก็มีไม่กี่อย่างนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ แป้งสาลีตาดาวฟ้า สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาล สี่สิบ กรัม หรือ สอง ช้อนโต๊ะ ยีสต์ผง สาม กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนชา น้ำอัญชัน หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม น้ำมันพืช สิบแปด กรัม หรือ สอง ช้อนโต๊ะ เกลือ สาม กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนชา เบกกิ้งโซดา หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ผงฟู สาม กรัม หนึ่ง ช้อนชา ค่ะ เรามาเริ่มทำกันด้วย นำแป้งสาลีไปร่อนสักหนึ่งรอบก่อนนะคะ จากนั้นก็นำไปลงโถผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาล ต่อมาก็ยีสต์ เราจะคนส่วนผสมสามอย่างนี้เข้าด้วยกันก่อนนะคะ จากนั้นก็เติมผงฟูลงไปค่ะ เบกกิ้งโซดา ตบท้ายด้วยเกลือค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทำเป็นหลุมไว้นะคะ ทำแป้งเป็นหลุมไว้แล้วก็ทยอยใส่น้ำดอกอัญชันค่ะ จากนั้นก็คนนะคะ จนน้ำดอกอัญชันหมด ลักษณะของแป้งที่เราตะล่อมแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกแฉะๆนิดนึงค่ะ สูตรนี้เราจะไม่นวดแป้งนะคะ เราแค่ตะล่อมตะล่อมแป้งให้เข้ากันกับส่วนน้ำและส่วนผสมต่างๆค่ะ ซึ่งสูตรนี้จะทอดออกมาแล้วจะนุ่มฟูสวยค่ะ เมื่อตะล่อมแป้งจนแป้งได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็นวดด้วยมือเพื่อให้น้ำมันเข้ากับแป้งสักพักหนึ่งค่ะ เราจะไม่นวดนานนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็นำผ้ามาคลุมแล้วก็ พักแป้งไว้ หนึ่งชั่วโมงค่ะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเราก็มากลับแป้งนะคะ เมื่อกลับแป้งเสร็จก็ คลุมด้วยผ้าแล้วก็พักอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ อีกหนึ่งชั่วโมงผ่านมา เราก็จะมากลับแป้งอีกรอบนึงนะคะ ซึ่งรอบนี้เมื่อเรากลับแป้งเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้ผ้าคลุม แล้วก็พักแป้งไว้อีกสามชั่วโมงค่ะ ผ่านไปสามชั่วโมง สังเกตว่าแป้งขึ้นฟูดีนะคะ จากนั้นนะคะเราก็โรยแป้งนวลบนโต๊ะที่เราจะเอาแป้งหมักลงนะคะ เมื่อนำแป้งหมักลงแล้วลงโต๊ะแล้วนะคะก็ใช้แป้งนวลร่อน ลงที่แป้งหมัก จากนั้นเราก็ ตบฟองอากาศออกนะคะ ยืดแป้งนะคะยืดแป้งดึงแป้งให้ได้รูปทรงที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ตบฟองอากาศไปด้วยนะคะ ค่ะโอเคนะคะ เมื่อเราได้รูปทรงที่ต้องการแล้วเราก็จะ ตัดแบ่งตัวแป้งเป็นตัวปาท่องโก๋นะคะ ซึ่งปาท่องโก๋สไตล์ฮ่องกงนี้นะคะเราก็จะทำ เป็นตัวยาวนะคะตัวยาวแล้วก็ใหญ่นิดนึงค่ะ ขนาดก็ตามชอบเลยนะคะแต่เน้นให้ตัวยาวๆค่ะ จากนั้นก็ นำไม้จิ้มน้ำแล้วก็ ไปแตะตรงกลางของตัวปาท่องโก๋นะคะเพื่อที่เราประกบคู่แล้วก็จะได้ ติดกันดีค่ะ ความหนาของปาท่องโก๋นะคะก็จะหนาอยู่ที่ราวๆประมาณ ศูนย์จุดห้า จนถึง หนึ่งเซนติเมตรนะคะ เทคนิคของการทำปาท่องโก๋สไตล์ฮ่องกงก็คือนำไม้มากดตรงกลางของปาท่องโก๋นะคะ ค่ะจากนั้นเราก็โรยแป้งนวลนิดนึงค่ะ พักไว้ในถาดค่ะ จากนั้นเราก็ทำชุดที่เหลือนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ใช้ผ้าคลุมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปตั้งกระทะด้วยไฟร้อนปานกลางนะคะ จนน้ำมันร้อนจัดแล้วก็นำปาท่องโก๋ลงทอดได้เลยค่ะ ซึ่งเราจะทอดด้วยไฟปานกลางนะคะเมื่อปาท่องโก๋เหลืองประมาณนึงนะคะ ก็เร่งไฟแรงขึ้นอีกระดับหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ทอดจนปาท่องโก๋เหลืองสวยถึงเอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะคะ เทคนิคตรงนี้จะทำให้ปาท่องโก๋ไม่อมน้ำมันค่ะ เมื่อปาท่องโก๋เหลืองสวยดีก็เอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผลงานของเรา หน้าตาน่ารับทานใช่ไหมคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะ สีสันก็สวยงาม กรอบดีค่ะ ลองบีบดูนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ลองมาดูเนื้อข้างในดูนะคะ สีสวยมากค่ะ สีดอกอัญชัน เมื่อฉีกดูนะคะ ข้างในจะเป็นโพรงแสดงว่าข้างในนุ่มค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ มาชิมผลงานนะคะ จิ้มกับสังขยาใบเตยเข้ากันดีค่ะ ค่ะ ถ้าใครดูแล้วชื่นชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่เอวาด้วยนะคะ เมนูง่ายๆ ทำกินทำขายกับพี่เอวาค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูตัวอย่างการคำนวณการตั้งราคาขายนะคะ ไปดูกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง คำนวณหาต้นทุนต่อชิ้นกันก่อนนะคะ โดยนำส่วนผสมทั้งหมดที่เราซื้อมานะคะ มาคำนวณ อย่างเช่นข้อหนึ่ง แป้งสาลี กิโลละ ยี่สิบห้า บาท ซึ่งเราก็จะมาหาต้นทุนต่อกรัมกันก่อนนะคะ ก็ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า หาร หนึ่งพัน กรัม ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า แล้วเราก็จะมาหาต้นทุนเป็นบาท โดยการนำต้นทุนต่อกรัมไปคูณด้วยจำนวนที่ใช้นะคะ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า คูณด้วย สองร้อยห้าสิบ ก็ได้เท่ากับ หกจุดสองห้า บาทนะคะ ส่วนผสมอื่นๆก็คำนวณเหมือนกันนะคะ ส่วนผสมที่มีจำนวนน้อยอย่างเช่น หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา หนึ่งช้อนชา อย่างเงี้ยนะคะ ให้คิด หนึ่ง บาทเลยค่ะ จากนั้นก็นำต้นทุนเป็นบาทมารวมกัน ก็จะเป็นต้นทุนรวม สามสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด บาทนะคะ แล้วเราก็จะมาคิดต้นทุนแฝงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดย สามสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด บวกด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองหนึ่ง บาทนะคะ แล้วเราก็จะมาคำนวณต้นทุนต่อชิ้นค่ะ โดยเราทำได้ สิบสอง ชิ้น ก็นำ สิบสอง ไปหาร สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองหนึ่ง นะคะ ก็ได้เท่ากับ สามจุดสี่แปดห้า นี่คือต้นทุนต่อชิ้นนะคะ จากนั้นข้อสอง เราก็จะมาคำนวณการตั้งราคาขายกันค่ะ โดยนำต้นทุนต่อชิ้นตั้งนะคะ แล้วไปบวกด้วยกำไรที่เราต้องการ ในที่นี้เราต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สามจุดสี่แปดห้า บวกด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้ หกจุดเก้าเจ็ด บาท คือสรุปราคาขายก็อยู่ที่ชิ้นละ เจ็ด บาท และขายได้จนถึง สิบ บาทนะคะ แล้วแต่พื้นที่ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าก็จะเป็นปาท่องโก๋ใบเตยแบบซาลาเปาทอดนะคะ รอติดตามชมได้เลยค่ะ